สำหรับนักวิจัยนะครับ หรือใครที่กำลังศึกษาในระดับปริญญาโทปริญญาเอกอยู่นะครับ ที่จะต้องเขียนบทความวิจัยนะ คงจะเคยเจอปัญหานี้ครับ คืออ้างอิงเขียนลำบากมากเลยนะครับ ไหนจะมาใส่เลขหนึ่งตรงนี้นะ ไหนจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ไหนจะต้องมาเขียน reference ให้มันตรงกับ format เอ พี เอ นะครับ format ไอ ทริปเปิล อี ก็แล้วแต่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราสลับที่นะครับ เอาเลขหนึ่งไปไว้ เอาคนที่หนึ่งเนี่ยไปไว้หลังคนที่สอง มันก็ต้องมานั่งทำใหม่นะครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมที่จัดการสิ่งเหล่านี้ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แถมยังเก็บไฟล์ พี ดี เอฟ paper เอาไว้อีกด้วย ไม่ต้องไปนั่งเก็บเองแยกนะครับ โปรแกรมนั้นก็ชื่อว่า Mendeley นั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้มีการเสียเวลานะครับ เข้ามาสู่เว็บ mendeley dot com เลยนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม create account นะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ หรือถ้าใครมีแล้วก็กด sign in ได้เลยนะครับ ทีนี้ account ที่ Mendeley ใช้เนี่ยจะใช้ account ของ Elsevier นะครับ หมายความว่าถ้าใครมี account Elsevier ก็สามารถใช้ได้เลยนะ Elsevier ก็จะเป็น publisher ชื่อดังในวงการวิชาการนะครับทีนี้ผมมี account อยู่แล้วผมกด sign in เข้าไป ขั้นตอนสมัครง่ายนะ ไม่ทำให้ดูนะครับ ง่ายๆเลย พอเราเข้าเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้มาหน้านี้นะ ก็จะเป็น Welcome to Mendeley ปกติเลยนะ ให้คลิกตรงนี้นะครับ Download Mendeley Reference Manager นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เหมือนกันนะครับ ติดตั้งง่ายมาก แค่ดับเบิลคลิกกด next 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 ไปนะครับ เราก็จะได้เป็นโปรแกรมนี้มานะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้านี้เป็นโปรแกรม Reference Manager ของ Mendeley นะครับ ใช้ง่ายมาก โปรแกรมมันไม่มีอะไรเลย มันมีแค่สองแท็บนี้นะครับ แท็บ Library กับ Notebook Notebook ก็ไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่เป็นให้เราพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจมันนะ ส่วนใน Library เนี่ยก็เป็นที่ที่รวมเอาไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นบทความของเรานั่นเอง ถ้าเราคลิกที่ตรงนี้ all reference หมายความว่าเอา reference ทั้งหมดเนี่ยที่เราเคย add เพิ่มเอาไว้ใน library เรานะ อย่างนี้ของผมมีมันยาวนานมากเลยนะครับนี่ เยอะมากเลยนะ recently add ก็คือเพิ่ง add เข้าไปเมื่อกี้นะครับ recently read ก็คือเพิ่งอ่านเมื่อกี้นี้ อ่า favorite คือที่ชอบแค่นั้นเอง และนอกจากนี้เรายังสามารถจัดรูปแบบรายละเอียดของ paper เนี่ยแยกตามงานของเราก็ได้ เช่น อันนี้ผมทำเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย อ่า ก็แบ่งเป็นโฟลเดอร์หนึ่ง อันนี้แบ่งตามอายุกับเทคโนโลยีนะ ก็แบ่งอีกโฟลเดอร์หนึ่ง อันนี้ เอ เจ ซี ซี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่แล้วเพิ่งทำไป ก็แบ่งมาอีกโฟลเดอร์หนึ่ง แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ใน all reference เหมือนกันนะ เราสามารถ search ค้นหาได้นะครับ โดยใช้ปุ่มนี้นะ เช่นเราอยากจะรู้ว่าเรามี paper อะไรที่มันเกี่ยวกับบล็อกเชนบ้างนะ ก็ค้นหาได้ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ และแน่นอนว่าถ้าหากว่า paper ไหนนะครับ มันมีไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่เนี่ย มันจะขึ้นไฟล์ข้างหลังนี้นะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปดูได้ อย่างเช่นอันนี้เราพูดถึง security and privacy issue นะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไป ถ้าคลิกทีเดียวมันจะเป็นการเปิดดูรายละเอียดนะครับนะด้านขวาเนี่ยรายละเอียดก็คือจะบอกนะครับว่า paper นี้ชื่ออะไรนะครับ ใครเป็นคนเขียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัว journal เป็น journal article หรือเป็น proceeding หรือเป็น newspaper เป็นเว็บอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มี abstract ด้วยนะครับ แล้วก็มีว่าเลข ดี โอ ไอ นะ document object identifier นะ ว่า ดี โอ ไอ เนี่ยเลขอะไรนะ นะแล้วก็ ยู อาร์ แอล อะไร ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็เดี๋ยวจะบอกวิธีการเพิ่มเข้าไปนะ จากนั้นเราก็สามารถอ่านเนี่ยในนี้ได้เลยนะ ที่สำคัญนะครับ เวลาที่เราอ่านเนี่ยมันมีฟังก์ชันนะก็คือแบบไฮไลท์ อันนี้ผมรีไวไฮไลท์เอาไว้เมื่อนานมาแล้วนะ สิ่งที่เราไฮไลท์เอาไว้เนี่ย มันก็จะไป sync กันนะ Mendeley ทุกอย่าง เอ่อ ทั้งไม่ว่าจะเป็นบนเว็บนะ บนแอปมือถือก็มี แอปใน iPad ก็มี ใน Android ก็มีนะ เล่นใน Windows ก็เป็นอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็น Mendeley Reference Manager ใน Mac ถ้าเราไฮไลท์เนี่ย มันก็จะ sync หมดทุกที่เลย ถือว่าดีมากๆนะ ไม่ว่าเราจะมีกี่เครื่องนะครับ โอเค อ่ะ กดปิดไปก่อน อ่ะ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะเพิ่มเนี่ย เราสามารถกดตรงนี้เลย กด add new นะ นะ กด add new มันก็จะมีให้ import file นะ พอเรากด import file ปุ๊บ เราก็สามารถ import ไฟล์ พี ดี เอฟ มาใส่ ก็ง่ายๆเลย ไม่มีอะไร import ทั้งโฟลเดอร์เลยก็ได้ เหมือนกับเราเซฟไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้เยอะๆ แล้วก็ import เข้ามาทั้งโฟลเดอร์นะครับ หรือว่าจะ import library ที่เป็นไฟล์ .bibtex endnote อะไรเงี้ย ของโปรแกรมอื่นๆนะมาใส่ก็ได้เหมือนกัน หรือเรากดตรงนี้ก็ได้ add reference manually นะครับ ก็คือ add เองเลย สมมุติว่าผมจะไปหา paper สักอันหนึ่งมานะครับ สมมติว่าผมเข้า paper หา paper ใน Google Scholar นะ ผม search คำว่า generative เอ ไอ อ่า อันนี้สมมติว่าสนใจเรื่องนี้ อ่า generative เอ ไอ here to stay but for good อ่า น่าสนใจ ก็คลิกเข้าไปดู อ่า สมมุติว่า paper นี้มันใช้กับงานเราได้นะ เราก็อาจจะกดที่ view พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะ อ่า ก็เราสามารถเซฟ พี ดี เอฟ นี้ไว้ก่อนได้นะครับ แต่ผมจะเซฟเอาไว้ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวจะเซฟไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ แล้วก็อันนี้นะ โอเค พอเซฟไว้เสร็จนะครับ การที่เราจะเพิ่มเนี่ย เราสามารถเพิ่มเลขตรงนี้ได้ ดี โอ ไอ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ copy ไป นี่นะครับ ก็กลับมาที่หน้า Mendeley นะครับ แล้วก็ search search ดี โอ ไอ ตรงนั้น วิธีการนี้เราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดนะ ก็คือว่าโปรแกรม Mendeley เนี่ย จะไปดึงเอาค่าต่างๆที่อยู่ใน ดอยเนี่ยมานะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ก็คือเหมือนกับที่ paper เราพิมพ์มาเลยนะครับเมื่อกี้ เรามั่นใจได้เลยว่าถูกนะ จากนั้นก็กด add entry ไป <coughs> แล้วก็มาดูด้านบนสุดเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวลบลบตัวฟิลเตอร์นี้ก่อนปึ๊บนะ เห็นไหมครับ ข้างบนนี้นะก็คือจะเป็น paper ที่เราเพิ่มขึ้นมาใหม่นะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ง่ายกว่านั้นนะ เราสามารถลากไฟล์มาวางได้นะครับ เช่นตัวอย่างอันนี้นะครับ คือไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะหนึ่งดอยเลขนี้นะครับ ก็แค่ลากลงมาวาง ถ้ามันเป็นไฟล์ที่อยู่ในรูปแบบ paper ที่แบบว่ามีมาตรฐานเนี่ย มันก็จะดึงข้อมูลมาถูกต้องเลยนะครับ ที่สำคัญข้อแตกต่างก็คือว่าถ้าเราหาด้วย DOI เนี่ยมันจะไม่มีไฟล์เห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีไฟล์นะครับ เราสามารถดับเบิลคลิกแล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมาอ่านได้เลย นี่คือวิธีการเพิ่มนะ หรือวิธีการเพิ่มอีกวิธีหนึ่งสุดท้ายนะ ก็คือ add reference manually แล้วก็นั่งพิมพ์เอาเองอย่างนี้นะครับ แต่วิธีการนี้ไม่แนะนำนะ นอกจากว่ามันจะเป็นซอสที่มาจากพวกเว็บเพจอย่างนี้นะ อย่างนี้ตัวอย่างเป็นต้นในเว็บเพจหรือว่าเป็นอะไรที่มันแบบไม่มีรูปแบบเป็นทางการอ่ะ เช่น encyclopedia คอมพิวเตอร์โปรแกรมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเวลาที่เราเขียนบทความวิจัยเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอ้างอิงอะไรเหล่านั้นอยู่แล้วนะ โอเค โปรแกรม Mendeley ก็ง่ายๆ ใช้ได้แค่นี้เลยนะครับอ่ะเราสามารถที่จะแก้ไขได้ทุกเวลานะ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ก็เป็นการแก้ไขเลยทันทีนะ เราสามารถพิมพ์สมมุติชื่อผู้แต่งไม่ถูกก็พิมพ์ลงไปได้ แก้ไขลงไม่ได้นะครับ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย พอเราแก้ไขเสร็จมันก็เซฟอัตโนมัตินะครับ อ่า มันเซฟอัตโนมัตินะ ทีนี้พอมันเซฟปุ๊บเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันจะเข้าไปอยู่ทุกที่เลยนะครับ ถ้าเราไปดูที่เว็บไซต์นะ เว็บไซต์ Mendeley นะ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกที่ Library ตรงนี้นะครับ ล็อกอินก่อนนะ ล็อกอินก่อนนะ คลิกที่ Library เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาไอสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม มันก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนี่เราก็เปิดดูตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็สภาพเหมือนกับใช้ตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับ และแน่นอนว่าใน iPad ใน iPhone ใน Android มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันดีมากๆนะ โอเค ครับ ต่อไปเราจะไปใช้งานกับ Microsoft Word กันนะครับ วิธีการใช้ใน Microsoft Word นะครับ ก็ไปที่ Word ก่อนนะครับ จากนั้นก็ถ้ายังไม่ติดตั้งตัว Add-on นะครับ เราจะต้องติดตั้งตัว Add-on ชื่อว่า Mendeley Cite ซะก่อนนะ โดยวิธีการก็คือคลิกที่คำว่า Add in ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดที่ More Add in ตรงนี้นะ แต่ว่าอันนี้ต้องดูนะครับว่า Office ที่ท่านผู้ชมใช้เนี่ยใช้เป็นเวอร์ชันไหนนะ ถ้าเป็น Office ที่ควบคุมโดยหน่วยงานเนี่ยเขาอาจจะไม่เปิดให้ใช้ plug-in ก็ได้ไอ้หมายถึง add in พวกนี้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะห่วงเรื่องความปลอดภัยนะ ก็ต้องดูนะ แต่ถ้าเป็น Office ทั่วๆไปที่ซื้อจาก สามหกห้า อะไรเงี้ย ก็สามารถ add in ได้นะ หรือถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน crack เนี่ยก็อาจจะใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นใช้ของแท้กันเถอะนะครับ วิธีการก็คือค้นหานะ Mendeley อย่างนี้ ค้นหาเสร็จก็กด add ไปเลย แค่นั้นเลยนะครับ พอกด add เสร็จมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ตรงที่เมนูชื่อว่า reference นะครับ แล้วก็ Mendeley Cite ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกครั้งแรกเนี่ย มันจะขึ้นให้เราล็อกอินนะครับ มันขึ้นให้เราล็อกอินนะครับ เดี๋ยวผมใส่เอาแล้ว sign in ให้ดูใหม่นะ อ่า อย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ กด get start แล้วก็ล็อกอินนะ sign in เข้าไปอย่างนี้นะ นะ พอ sign in เสร็จนะครับ พวก paper ทั้งหลายที่เรา add ไปเนี่ย มันก็จะขึ้นมานะ เราสามารถกรองตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะเป็น recently add ไหมก็คือเพิ่งเพิ่มไปหรือเปล่านะ วิธีการเพิ่ม reference นะ สมมุติว่าผมนั่งพิมพ์ตรงนี้นะ แล้วผมก็พูดถึงเรื่องเอ่อ generative เอ ไอ สมมุติว่าคนนี้นะครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต copy ชื่อเข้ามา Cetra นะครับ suggest that generative เอ ไอ will change the world อ่า นี่นะครับ สมมุติเขาบอกอย่างนี้นะ วิธีการที่เราจะอ้างอิงคำพูดของคนนี้ใช่ไหม ปกติเราก็ต้องมาใส่เลขหนึ่งตรงนี้ หรือไม่ก็ถ้าใช้เป็นระบบนามปีก็มาขึ้นตรงนี้นะ นะครับ ง่ายๆเลยก็กดปุ่มนี้เลย insert citation ทีเดียว เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว พอเรากด insert citation เสร็จแล้วนะครับ reference เราก็เปลี่ยนด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยว reference นี่ลบลบทิ้งก่อน อ่ะ ต่อนะครับ สมมุติว่าเราต้องการอ้างอิงหลายคนใช่ไหมเอ่อ this is aligned with อ่า with นะครับ with the research from finding from many researcher อ่ามีอีกหลายคนนะครับ เราต้องการจะอ้างอิงหลายคนนะ อ๋อ many ไม่มี s โอเค เราก็จะติ๊กตรงนี้นะหนึ่งสองสามสี่สี่ paper นี้นะครับ แล้วก็ insert four citation ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย อ่า ก็ง่ายมากๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะสลับที่กันสมมติอ่าเราบอกว่าคนนี้อยู่ข้างล่างแล้ว แล้วก็ copy มาวางเห็นไหมหายไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นห้าแทน ด้วยความรวดเร็วไม่ต้องไปนั่งทำให้เหนื่อยนะครับ คือสบายคนเขียนมากๆ ทีนี้ต่อมาก็คือการใส่ reference หรือว่าตัวบรรณานุกรมนะครับ ให้ไปที่เมนูตรงนี้นะครับ citation setting แล้วก็เลือก citation style ก่อนนะ ตอนนี้ผมเลือกเป็น ไอ ทริปเปิล อี อยู่ ถ้าใครอยากจะเป็น เอ พี เอ เจ็ด ก็เลือก เอ พี เอ เจ็ด ตรงนี้ได้นะ แล้วก็กด update citation นะครับ จากนั้นก็มากดที่ปุ่ม สาม ปุ่มตรงนี้ แล้วก็ insert bibliography ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะถามความมั่นใจว่าจะใส่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็คือสิ่งที่เราใส่เข้าไปก็จะอยู่ตรงนี้หมดนะ อ้างอิงที่อยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราลบทิ้งนะ มันก็จะหายไปนะนะครับ ถ้าเราลบจากตรงนี้ทิ้งไอ้ตรงนี้ก็จะหายไปอัตโนมัติเลยนะ โอเค ง่ายมากอ่ะแต่ทีนี้มีข้อต้องสังเกตนิดนึงนะ ก็คือว่าในโปรแกรมเนี่ยเวลาที่เราเพิ่ม paper ใหม่เข้าไปนะ มันจะไม่อัปเดตใน Word ก่อนนะ เช่นเดี๋ยวตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมจะเพิ่ม paper อันหนึ่งนะ ด้วยเรียกเลข ดี โอ ไอ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ search นะครับ แล้วก็เพิ่มอ่ะ paper นี้ชื่อว่า The Power of เอ ไอ The Power of Generative เอ ไอ นะ แล้วกด add เข้าไปนะ สมมุติเราต้องการใช้งานเลยนะ แต่ว่าพอมาดูที่ Microsoft Word เนี่ย สมมุติจะ add เพิ่มอีกคนนี้อีกที่หนึ่งตรงนี้นะปึ๊บ มันจะไม่มีขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ ตรง recently add หรือ all reference มันจะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันยังไม่อัปเดตนะ ตัว reference พวกนี้มันจะอัปเดตแค่ครั้งเดียวตอนที่มันเปิดมาใหม่นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกดตรงนี้แล้วก็คลิกกดที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วคลิกที่คำว่า update from library นะครับ มันก็จะขึ้นมาแค่นั้นเองนะ ตรงนี้นะครับ insert one citation เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เนี่ยก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ต้องเป็นเป็นข้อสังเกตนิดนึงนะครับอ่ะอ่ะต่อมาฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ เราสามารถไปเพิ่มตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่าเป็นเป็น Mendeley Web Importer นะครับ ใช้งานยังไงก็คือตรงนี้ พอเราเข้ามาที่เว็บเว็บ journal หรือ paper ที่เราต้องการใช่ไหมครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ แล้วมันก็ทำการเซฟอันนี้ไปใน library ของเราทันทีนะครับอ่ะนี่นะครับ นี่นะครับ เรากด add ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเข้าไปที่ library ของเรานะ แต่อันนี้พอกด add ปุ๊บเนี่ย ถ้าเรามาดูในโปรแกรมของเรา นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาทันที อ่า ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ อันนี้นะครับ อันนี้ นี่ Education in the era of generative generative artificial intelligence ใช่ไหม ก็คืออันนี้เลยนะครับ วิธีการก็คือว่าเราจะต้องไปที่ Chrome Extension Store นะ หรือว่าคลิกตรงนี้ Tool นะครับ แล้วก็ install Mendeley Web Importer ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Web Importer for Chrome นะ แล้วก็ติดตั้งเป็น plugin ไปนะครับให้เป็น extension ไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมติดตั้งอยู่แล้วนะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็แค่ล็อกอินเสร็จก็เสร็จเลย อ่า โอเค นี่ก็น่าจะประมาณนี้นะ โปรแกรมนี้มันใช้งานง่ายนะ เพียงแค่เราต้องเข้าใจ workflow มานิดนึงว่า เอ๊ะ เราจะต้อง add ตรงนี้ เรากด add ตรงนี้ปุ๊บ เราจะต้องมาเพิ่ม reference ตรงนี้นะครับ เราจะต้องมาจัดการตัว B บรรณานุกรมตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักวิจัยนะครับ ถ้าใครผ่านมาเห็นแล้วชอบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ